พระเจ้าทรงเรียกอับราม พระยาเวห์ตรัสกับอับรามว่า เจ้าจงออกจากดินแดนของเจ้า จากญาติพี่น้องของเจ้า จากบ้านบิดาของเจ้า ไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงแก่เจ้า เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ เราจะอวยพรเจ้า และให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โต แล้วเจ้าจะเป็นพร เมื่ออับรามทำตามพระดำรัสของพระยาเวห์ อับรามก็ออกจากเมืองฮาราน ท่านมีอายุได้ 75 ปี อับรามก็เชื่อพระยาเวห์ ความเชื่อนั้นพระองค์ทรงถือว่าเป็นความชอบธรรมแก่ท่าน ฝ่ายนางซารายภรรยาของอับรามไม่มีบุตรให้ท่าน นางมีหญิงคนใช้ชาวอียิปต์คนหนึ่งชื่อฮากา นางซารายจึงพูดกับอับรามว่า ดูเถิด พระยาเวห์ไม่ทรงให้ฉันมีบุตร ขอจงเข้าไปหาคนใช้ของฉันเถิด อับรามเข้าไปหานางฮากา นางก็ตั้งครรภ์ อายุอับรามได้ 99 ปี พระยาเวห์ทรงปรากฏแก่อับราม และตรัสกับเขาว่า เราเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ จงดำเนินอยู่ต่อหน้าเราและเป็นคนดีพร้อม เราจะทำพันธสัญญาระหว่างเรากับเจ้า เราจะทวีเชื้อสายของเจ้า เจ้าจะเป็นบิดาของประชาชาติมากมาย ชื่อของเจ้าจะไม่ใช่อับรามอีกต่อไป เจ้าจะมีชื่อใหม่คืออับราฮัม พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่า ส่วนซารายภรรยาของเจ้านั้น จงเรียกชื่อนางว่าซารา เราจะอวยพรนาง เราจะให้บุตรชายคนหนึ่งแก่เจ้า เราจะอวยพรนาง และนางจะให้กำเนิดชนหลายชาติ กษัตริย์ของชนชาติหลายชาติจะมาจากนาง อับราฮัมจึงซบหน้าลงหัวเราะและคิดในใจว่า ชายผู้นี้อายุ 100 ปีแล้วจะมีบุตรได้หรือ ซาราผู้มีอายุ 90 ปีแล้วจะคลอดบุตรหรือ พระเจ้าตรัสว่าที่แน่นั้นคือซาราภรรยาของเจ้าจะคลอดบุตรชายคนหนึ่งให้เจ้า และเจ้าจงตั้งชื่อเขาว่าอิสอัค นางซาราก็หัวเราะในใจกล่าวว่า ในเมื่อฉันแก่แล้ว สามีของฉันก็แก่แล้ว ฉันยังจะมีความยินดีอย่างนี้อีกหรือ พระยาเวห์ตรัสกับอับราฮัมว่า ทำไมนางซาราหัวเราะและกล่าวว่า ฉันแก่แล้วจะคลอดบุตรชายจริงๆหรือ มีสิ่งใดอัศจรรย์เกินที่พระยาเวห์จะทรงทำได้ พอถึงเวลากำหนดเราจะกลับมาหาเจ้า ซาราก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งให้อับราฮัมเมื่อเขาชราแล้ว ตามเวลาที่พระเจ้าได้ตรัสกับเขา นางซาราจึงพูดกับอับราฮัมว่า ไล่ทาสหญิงคนนี้กับลูกชายของนางไป เพราะว่าลูกชายของทาสหญิงคนนี้จะเป็นทายาทมรดกร่วมกับอิสอัคลูกชายของฉันไม่ได้ แต่พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่า อย่ากลุ้มใจเพราะเรื่องเด็กนั้นและทาสหญิงของเจ้า ทุกสิ่งที่นางซาราขอ ก็จงทำตามที่นางขอ เพราะชื่อของเจ้าจะสืบต่อไปทางเชื้อสายของอิสอัค ต่อมาพระเจ้าทรงทดลองอับราฮัมและตรัสกับเขาว่า อับราฮัม ท่านทูลว่า ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ พระองค์ตรัสว่า จงพาบุตรของเจ้าคืออิสอัค บุตรคนเดียวของเจ้าไปยังดินแดนโมริยา และถวายเขาที่นั่นเป็นเครื่องบูชา บนภูเขาลูกหนึ่ง ซึ่งเราจะบอกแก่เจ้า อับราฮัมจึงลุกขึ้นแต่เช้ามืด ผูกอาลาของเขา ใช้หนุ่มไปกับเขาด้วย2คน กับอิสอัคบุตรชายของเขา เขาตัดฟืนสำหรับเครื่องบูชา แล้วเดินทางไปยังที่ซึ่งพระเจ้าทรงบอกแก่เขา พอถึงวันที่3 อับราฮัมเงยหน้าขึ้น มองเห็นที่นั่นแต่ไกล อับราฮัมจึงพูดกับคนใช้2คนของเขาว่า อยู่กับลาที่นี่เถิด เรากับลูกจะเดินไปที่โน่นนมัสการพระเจ้า แล้วจะกลับมาหาพวกเจ้า อับราฮัมเอาฟืนและเครื่องบูชาใส่บ่าอิสอัคบุตรชาย มือถือไฟและมีด อิสอัคพูดกับอับราฮัมบิดาว่า พ่อ และท่านตอบว่า ลูกเอ๋ย พ่ออยู่นี่ ลูกจึงว่า นี่ไฟและฟืน แต่ลูกแกะสำหรับเครื่องบูชาอยู่ที่ไหน อับราฮัมตอบว่า ลูกเอ๋ย พระเจ้าจะทรงจัดหาลูกแกะสำหรับพระองค์เองเป็นเครื่องบูชา เมื่อเขาทั้งสองมาถึงที่ซึ่งพระยาเวห์ตรัสบอกเขาไว้ อับราฮัมก็สร้างแท่นบูชาที่นั่น เรียงฟืนเป็นระเบียบ แล้วมัดอิสอัคบุตรชายวางไว้บนแท่นบูชาบนฟืน แล้วอับราฮัมก็ยื่นมือจับมีดจะฆ่าบุตรชาย แต่ทูตของพระยาเวห์เรียกเขาจากฟ้าสวรรค์ว่า อับราฮัม อับราฮัม และท่านตอบว่า ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ ทูตสวรรค์ว่า อย่าแตะต้องเด็กนั้น อย่าทำอะไรเขาเลย เพราะบัดนี้เรารู้แล้วว่าเจ้ายำเกรงพระเจ้า และเจ้าไม่ได้หวงบุตรชายไว้จากเรา อับราฮัมเงยหน้าขึ้นมองดูเห็นข้างหลัง ท่านมีแกะผู้ตัวหนึ่ง เขาของมันติดที่พุ่มไม้ทึบ อับราฮัมก็ไปจับแกะตัวนั้นมาถวายเป็นเครื่องบูชาแทนบุตรชาย